ไม่ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ
อืมไม่เจ็บเลยจากนั้นจากนั้นจนตื่นขึ้นมาจนตอนเนี้ย ไม่รู้เลยมันเป็นยังไงกับการเจ็บของที่เราเคยได้ยินอ่ะ
สิบล้อทับคุณพี่มีไหม
ไม่มีซาเล้งยังไม่มีจักรยานก็ไม่เจอ
เอ อเคสนี้สวยมากหนึ่งเดือนนะต้องบอกว่า สามเจ็ดห้าซีซี แล้วดูพอดีตัวดูสัดส่วนส่วนทรงองค์เอวคือเป๊ะมากคุณผู้ชมจ๋า
ใช่ เออ
แล้วคือดูดิดูเนินดิเนินไม่มีสะดุดขอบไม่มีสะดุดริ้วซิลิโคนเลยอะ
ใช่
โอ้โหคุณผู้ชมโอ้โหสวยมากสวยมากสวยมาก
โอ้โห เออดูธรรมชาติเนาะเป็น Motiva Silk Surface ขนาด
สามร้อยเจ็ดสิบห้าซีซีเคสนี้เสริมกับคุณหมอจำนายแพทย์ณัฐพลวงศ์เกียรติขจรนั่นเองทุกคนโอ้โห
โอ้โห
ห้าแผลห้าแผล
เออ
คุณพี่เราคือชิดสวยมากเลยนะชิดพอดีมากเลยนะความชมความชิดโอ้
ใช่
ถ้าหากถ้าใส่เสื้อในเข้าไปอีกนะที่แบบที่มันแบบนั้นมันก็จะประมาณนี้
โห มันก็จะยิ่งชิดเข้าไปอีก
ใช่แต่นี้ก็ถือว่าชิดนะพี่เอามือเข้าไปมันจะบีบมือ
เดี๋ยวให้พี่นิตยาทิ้งท้ายนิดนึงว่าทำไมต้องมาเสริมหน้าอกที่คิว
อ่ะ
ฝีมือเทคนิคทุกอย่างที่มันตรงกับเราที่เราแบบไม่มีเวลาพักเยอะอะไรเงี้ย ก็เลยเออทำเราก็อยากสวยด้วยเนาะอะไรเงี้ยไม่รู้จะอธิบายไงคือดี
คือมันดีทุกอย่างแหละเนาะ
ดีงาม
อ่ะนี่ให้คุณพี่โพสต์ให้แล้วเดี๋ยวไลฟ์สดนี้เราลากันไปแล้วค่ะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ไลฟ์สดหน้าสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย